บริษัทเอื้อหรือ สกาย ทาวเวอร์ เนี่ย จะมีความเปลี่ยนแปลงไปในช่วง 3 ปีจากนี้ คนบางคนอาจจะมองว่า โอ้โห เอื้อวิทยาขาดทุนสะสมขนาดนี้ มันจะมี dividend ไม่ได้หรอก มีทางครับ เอื้อทำเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ก็เป็นบริษัทนมนานมา 50 กว่าปี แล้วก็ เป็นบริษัทที่ได้รับการรับรองจาก EGAT นอกเหนือจากเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเราก็ทำเสาเทเลคอมด้วย เรื่องของพลังงานหมุนเวียนนะครับก็เป็นที่สนใจ ทางฝ่ายบริหารกับกรรมการก็ได้มองว่าน่าจะหาธุรกิจอะไรมาเพิ่มจากธุรกิจหลักบ้าง เพราะธุรกิจหลักก็เป็นโครงการเป็น project base ซึ่ง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ลักษณะของโรงไฟฟ้าที่เราไปซื้อเป็นโรงไฟฟ้าซึ่งเหมือนกับ operate มาแล้วนะครับระยะเวลาที่เหลือก็อาจจะไม่ได้มาก แล้วก็เราก็ต้องซ่อมบำรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำให้มันเดินได้ ประกอบกับว่าเราเองก็ ซื้อมาเนี่ยบางโรงเดินได้ดี บางโรงอาจจะ <coughs> ยังเดินไม่ค่อยได้ดี เพราะฉะนั้นผลการดำเนินงานเนี่ย พอเอามาเฉลี่ยรวมเนี่ย มันยังขาดทุน พอขาดทุนมันก็ส่งผลถึงเอื้อ ก็ทำให้เอื้อมีผลประกอบการที่เป็นลบค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนในตัวธุรกิจเสาส่งเองเนี่ยมันอยู่ในตัวของตัวบริษัทเอื้อเลย นะครับ ก็เลยเป็นที่มาเราก็มามองว่า ถ้าเราจะปรับโครงสร้างก็คือตัด ธุรกิจที่ไม่สร้างกำไรออกที่เป็น non core แล้วก็มีขาดทุน น่าจะดีกว่าไหม แล้วก็ขอให้เอื้อเนี่ย มีค่าใช้จ่ายซึ่งมันน้อยสุด นะครับ ความสามารถในการสร้างกำไรน่าจะดีขึ้น ก็เลยเป็นที่มาว่า เมื่อปี 63 นะครับ เราก็ได้หยุดกิจการที่ไม่สร้างกำไร นะครับ แล้วก็ได้ขาย หน่วยธุรกิจที่เป็นโรงไฟฟ้าออกไปหมดเลย เราเพิ่มทุนเข้ามาก็เราก็ได้เงินมาในบริษัทประมาณสัก 526 ล้านบาท นะครับ เงินจำนวนนี้ถามว่ามีคุ้มค่าไหม เราจะใช้เงินนี้อย่างคุ้มค่า นะครับ มีคุณค่ากับบริษัทไหมมีคุณค่ามาก เพราะว่าการที่เงินก้อนนี้เข้ามาเนี่ยมันทำให้บริษัท เปลี่ยนโฉมไปนะครับจากบริษัทที่อาจจะมีความไม่ค่อยแข็งแรงทางด้านสถานะทางการเงินกลับกลายเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงและแข็งแรงเลย หลังจากนี้เราจะดำเนินธุรกิจหรือเราจะทำโครงการอะไรที่เป็นโครงการที่ดี สถาบันการเงินหรือกองทุนหรือ แบงก์เนี่ยเวลาเขามอง โครงการดูแล้วดีซาว น่าลงทุนนะ ความเสี่ยงบริหารได้ความเสี่ยงตรงนี้ต่ำ พอมาดูสถานะทางการเงินฐานะทางเงินก็โอเคนี่ ส่วนทุนเราใช้ได้ debt to equity เราต่ำ เขาก็มองว่ามันก็มี room ที่จะปล่อยเราได้ นะครับมันก็ทำให้เราเหมือนปลดล็อกและกลไกตรงนี้มันก็เดินไปได้ทางตอนที่เราประชุมผู้ถือหุ้นก็ได้รับอนุมัติจากผู้ถือหุ้นด้วยว่า มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสะท้อนถึงสิ่งซึ่งเรากำลังเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับเราก็เลยขอผู้ถือหุ้นเปลี่ยนชื่อบริษัทนะครับก็จากบริษัทเอื้อวิทยาจำกัดมหาชนก็เป็นบริษัท สกาย ทาวเวอร์ จำกัดมหาชนนะครับ ก็ภายในเดือนนี้แหละครับ ก็น่าจะมีการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงชื่อนะครับแล้วก็จะได้แจ้งกับทางผู้ถือหุ้นกับตลาดหลักทรัพย์ในการเปลี่ยนชื่อต่อไปครับ มันยังมีโอกาสทางธุรกิจที่เราไปเห็นมาเมื่อสักปีกว่าที่แล้วนะครับตอนนี้เขาเปิดนโยบายแล้วเราเข้าไปขึ้นทะเบียน การใช้งานโทรศัพท์มือถือเนี่ยมีเยอะมากแน่นอนก็มีตามประชากรนะครับเขามีเบอร์170กว่าหมายเลข170กว่าล้านหมายเลขนะครับผู้ให้บริการมือถือก็มีอยู่2เจ้าเหมือนเราเลยสมัยก่อนเขาก็เพิ่งเพิ่มเจ้าที่3ซึ่งก็มีเงินลงทุนหมื่นกว่าล้านเจ้า3เนี่ยเขาก็ต้องมาสร้างโครงข่ายต้องขยาย นะครับเจ้า3นี้ก็ถือหุ้นใหญ่โดย China Telecom ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจอันดับต้นๆของจีนเลยในเรื่องโทรศัพท์นะครับ เราเองเนี่ยก็ได้มองเห็นโอกาสตรงนี้ บวกกับประสบการณ์ความแข็งแรงที่เรามีนะครับเราก็เอาพื้นฐานความแข็งแรงที่เรามีเนี่ย เข้าไป นะครับเริ่มเข้าไปตั้งแต่เกือบประมาณเกือบ2ปีแล้วนะครับปีกว่าๆนะครับเราก็เอา portfolio ไปคุยแล้วก็ไปนำเสนอ แล้วก็ไปขึ้นทะเบียน กับ หน่วยงานบ้านเขานะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียก Department of ICT นะครับถ้าบ้านเราก็เหมือนหน่วยงานกำกับด้านการสื่อสารช่วงต้นปีเราก็ใช้เงินที่เรามีเนี่ยไปคุย แล้วก็เราก็ได้ใบสั่งซื้อมานะครับที่จะให้เราเนี่ยก่อสร้าง ซึ่งณเวลานั้นเราก็ได้ใบเหมือนเป็นใบรับรอง Certificate ที่ให้บริษัท สกาย ทาวเวอร์ เลยคือเป็นบริษัทที่ตั้งใหม่ก่อนหน้านี้เราใช้บริษัทเอื้อวิทยาไปขอใช่ไหมครับ พอเราตั้งบริษัทเสร็จเนี่ยเราก็เอาบริษัทที่ตั้งใหม่เนี่ยไปขอ เราก็ได้ license นี้เลย license นี้เป็น license ที่อนุญาตให้บริษัทเนี่ย เป็นเจ้าของ ทรัพย์สิน สถานีเทเลคอม เป็นบริษัทที่สามารถ operate โครงสร้างพื้นฐานด้านเสาเทเลคอมได้ที่นู่นนะครับ เราก็ไปคุยกับลูกค้าซึ่งลูกค้าเจ้าแรกเราก็คือ China Telecom นี่แหละครับที่บอกถือหุ้นใหญ่นะครับ เราก็ได้รับการ ออเดอร์ให้สร้างมา8สถานีซึ่งอยู่ตอนเหนือของฟิลิปปินส์เกาะลูซอนก็คือเกาะเดียวกับมะนิลานะครับนโยบาย Common Tower Policy เนี่ย รัฐบาลเขาออกมาเพื่อเอื้ออำนวยให้การสร้างสถานีโทรคมนาคม1สถานีเนี่ย บริษัทมือถือเนี่ยอย่าแข่งกันสร้างนะ คุณต้องมาเช่า แต่ว่าเราไม่ได้มีลูกค้าได้แค่เจ้าเดียว สมมุติว่าใน area นี้เราสร้างขึ้นมา มือถือเจ้า 3 เช่าติดตั้งเสร็จ เจ้าหนึ่งบอกโซนนี้ยังไม่มีพื้นยังไม่มีความครอบคลุมการส่งสัญญาณ ก็ต้องมาเช่าเราเพื่อติดตั้ง ห้ามมาสร้างแข่งกันใกล้ๆ หลังจากที่เราได้ดีลกับ มือถือเจ้าที่ 3 นะครับ ที่เป็นเจ้าใหญ่เหมือนกันนะครับ China Telecom ตอนนี้เราก็เริ่มนะครับ เริ่มคุยกับทาง Globe Telecom แล้วนะครับ ซึ่งคาดว่า ก็มีสัญญาณที่ดีนะครับ หลังจากที่เราได้พูดคุยกับทางฝ่ายบริหารเขาครับ ก็แผนเราก็น่าจะอยู่ประมาณ100กว่าสถานีปีนี้ แล้วก็ 200 สถานี ในแต่ละปี นะครับ เราก็วางไว้ประมาณ 3 ปี 3 ปีเราก็จะมีสัก 600 กว่าสถานีแหละ เพราะว่า 3 ปีนี้เราสร้างเสร็จ ค่าเช่ามันยังต่อเนื่องไปอีกระยะยาวเป็น 10-20 ปี มันไม่ใช่ซื้อขายแล้วก็จบ 100-200 สถานีเนี่ย น่าจะสร้างรายได้ให้เราสักประมาณ 200 ล้านนะครับ แต่ถ้าเราสร้างให้ได้ครบสัก 600 สถานีใน 3 ปีเนี่ย นะครับ ค่าเช่ารวมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าถึง 500 ล้าน ทรัพย์สิน แล้วมีรายได้ ระยะยาวสม่ำเสมอประจำ ซึ่งตรงนี้พวกกอง Infra Fund เขาก็มองอยู่แล้วว่า เขาก็ต้องหาซื้อ asset อย่างเงี้ยเข้ามาในกอง สิ่งที่เราต้องทำในช่วงแรกเราก็คือปี 2 ปีนี้เราก็คือต้องสร้าง จำนวน portfolio ของสถานีที่จะสร้างรับรู้รายได้ให้ได้ sizable น่าจะแบบ มูลค่าของ asset size มันน่าจะแบบ สักพันล้านอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าจะมีกองที่เขาสนใจ วันนี้เราเป็น Hope Stock เป็นหุ้นที่ ผู้ถือหุ้น มอง ผู้ถือหุ้นมีความหวัง ผู้ถือหุ้นมีความคาดหวัง นะครับ กรรมการฝ่ายบริหารก็มี Hope Dividend เป็นเป้าหมายซึ่งผู้ถือหุ้นทุกคน อยากได้ บริษัทก็คงจะต้อง มีไว้ในแผนเหมือนกัน คนบางคนอาจจะมองว่า โอ้โห เอื้อวิทยาขาดทุนสะสมขนาดนี้ มันจะมี dividend ไม่ได้หรอก
มีทางไหม
มีทางครับ แต่ว่าก็ต้องตอบกันตรงๆว่าคงไม่ใช่ระยะสั้นภายในปีนี้ปีหน้า หน้าที่เราต้องทำให้ได้ ว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ย เราจะกลับมา growth อย่างไร แล้วเดี๋ยวในปีถัดไป อาจจะ มี รูปแบบหรือมีวิธีการทำให้เราเนี่ยอยู่ใน สภาวะที่เราอาจจะ สามารถมีช่องทางในการสร้าง dividend ได้ ขอเป็นระยะกลางนิดนึงครับ